โอเคครับ เอาเลยครับ สวัสดีครับเนโวผมชอนกายนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กันในมินิเกมHive นะครับมินิเกมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็นี่เป็นการเปิดหน้า เล่นครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันอยากลองดูให้ลอง test กล้องดูนะครับว่ามันจะแบบจะดีจะร้ายจะเลวอะไรยังไงนะครับก็ว่าไปผมจะพยายามชนะนะครับสถิติผมก็ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่นะครับครั้งนี้ก็มา test ดูเฉยๆนะครับว่าเปิดกล้องเล่นแล้วมันโอเคไหมมันลื่นไหมนะครับโอเคก็ใช้ได้นะถือว่าลื่นพอตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเกมสตาร์ท3 2 1 let's go วันนี้ไม่ได้มาเล่นแบบ ASMR นะครับเล่นแบบปกตินะครับ โอ้โหแม่งโอ้ยของ โอเคไปเอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเราไม่รอดไปที่อื่นก่อนดีกว่า <laughs> จริงคือเล่นมินิเกมนี้อย่าไปเลือกกล่องเยอะนะฮะเอาอย่างอื่นด้วยนะครับอุ้ยกล่องใกล้ๆไม่เอาเอากล่องนี้ฟึบโอ้ยดีโอเคใช้ได้ฮะอันนี้ใส่ยังวะยังไม่ใส่พอดีเลยอุ้ยถือว่าของดีนะครับมาตอนแรกก็เฮ้ยเฮ้ยดาบเอ้ยเวนมันเอาดาบไปแล้วอีก5วิชิบหายแล้วตามปะวะไม่ตามนะ โอเคโอเคครับอย่างน้อยก็มีดาบหินอยู่อ๋อตกใจหมดเลยเมื่อกี้อุตส่าห์มีดาบหินแล้วไม่เอาไม่ทันด้วย <laughs> เอาไม่ทันแล้วแบบแม่ ก็ต้องมีสะดุ้งกันบ้างแหละนะครับมันจะมีคนอยู่แถวๆนี้ด้วยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขออุ้ยของอุ้ยพระเจ้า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 ช่วยลูกด้วยเดี๋ยวนะขออนุญาตใส่อันนี้แทนเราต้องใส่นี้ก่อนใช่ปะอันนี้มีแล้วนี่หว่าเอาเชี่ยหามันมีหมดแล้วนะครับเหมือนเราจะมีกับหมดแล้วเอ้าสายมันแป๊บนึงนะเมื่อกี้อ๋อเยี่ยมไปเลยพวก เดี๋ยวนะมีรองเท้าเหล็กรองเท้าเหล็กเรามีแล้วนะครับตอนนี้เราต้องการแค่ชุดนะครับเรายังไม่มีชุดอย่างเดียวเลย ขวานธนูดีครับขวานธนูมาดีเหมือนกันเอ้าจะเก็บทำไมเดี๋ยวเก็บมารมาแล้วมารมาแล้วเดี๋ยวนะกินก่อนครับ มีคนมานะครับเดี๋ยวผมไปบวกให้นะตัวด้านหน้าเรานะครับผมว่าเราน่าจะชนะมันนะครับนี่มันเผลออยู่มันเผลออยู่มันนี่มาครับมาดิครับมาดิครับได้เปรียบไหมได้เปรียบครับได้เปรียบตีรอบตีแล้วหมุนตีแล้วหมุนฮะตีแล้วหมุนตีแล้วหมุนตีแล้วหมุนเรียบร้อยครับผมตายไปหนึ่งศพโอเคครับเอาโอ้ไม่มีแต่อันเก่าอันเดิมโอเคแค่นี้ก็พอนะครับตอนนี้เรายังไม่มีเสื้อเอ้ยเดี๋ยวมันมีเสื้อป่ะเมื่อกี้เหมือนจะมีเสื้อป่ะ เดี๋ยวนะ อ้าวมีเสื้อนี่ว่าเกือบไม่ได้ใส่แล้วไงฮะโอเคครับอย่างน้อยก็ได้เสื้อมา1อันนะครับเสื้อมา1 EA โอเค TNT เอามาทำไมเฮ้ยก็มีประโยชน์นะเอาจริงนะครับเดี๋ยวเก็บของพวกนี้ก่อนที่ไม่ได้ใช้โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเหมือนด้านหน้าเรามีบล็อก obsidian นะครับผมนะอันนี้มักจะมีของดีแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเรื่องอาหารนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะดูอาหารแบบอาหารโอเคอาหารมี เดี๋ยวนะเอานี้มานี่ โอเคนะครับพร้อมโอเคมาอีกหนึ่งศพนะครับ ตัวนี้ ยิงไปก่อน โดน อุ้ย โดนอุ้ยแม่งเอ้ยยิงแม่นด้วย อุ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ มันจะเล่นธนูกับผมมันจะเล่นธนูกับผม เอ้ยโดนสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่ เอามามาดิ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 เชี่ยเอาตายเลยเหรอโอ้โหอย่างเทพครับน้องๆอุ้ยเมื่อกี้ตายเลยอะตายเร็วจังวะ <laughs> ไม่คิดมันจะตายเร็วขนาดนี้ครับผมนะผมน่าจะแม่นเกินไปนะครับแม่ว่าเป็นเล่นไปใส่รองเท้าเพชรไปจังหวะหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนะมันมีปุ่มมันมีที่ให้เรา warp ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเหมือนห้องให้เรา warp ปั๊บ warp เข้ามาจังหวะนี้มีคนหรือเปล่าไม่มีนะครับขออนุญาต drop ของอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ไม่มีนะครับอันเดิม มันเก่านะครับอีก60วินะครับจะเข้าสู่ deathmatch โอ้โหตอนนี้มีเท่าไหร่4 player เหรอชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมมี4 player เดี๋ยวนะผมดูก่อนมีใครอยู่แถวนี้ไหมไม่มีนะครับ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวหากันนะ ขอชนะได้ไหมตาแรกที่เปิดกล้องขอชนะได้ปะ ของไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็โอ้โหแม่งเจอคนแล้วเดี๋ยวนะผมขอกินก่อน แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ ยิงไปหนึ่งดอกมันหลบได้ว่ะ ต้องเปลี่ยน มุมต้องเปลี่ยนมุม ตอนนี้มันไม่เห็นผมนะมันไม่เห็นผมว่ะเฮ้ยมันกดย่อเหมือนกันมันกดย่อเหมือนกันเอาดิ มาดิ มาดิมาดิมาน้องมาป่ะน้องมาป่ะน้อง15วิ15วิเอา15วิกูหนีแล้วกันทั้งนั้นอะ deathmatch 15วิเดี๋ยวเราไปเจอกันใน deathmatch ดีกว่าเนาะ <laughs> ผมว่าผมไม่สู้มันเฮ้ยมันมามันตามโอเคอีก5วินะครับน่าจะรอดอยู่เพราะว่ามันตามมาแค่นี้ น่าจะไหวนะน่าจะไหว โอเคครับ deathmatch เยี่ยมไปเลยขอกินก่อนนะ แล้วก็ของนะครับผมมาระเบิดมันตรงนี้โอเคเดี๋ยวเอาเฮ้ยเชี่ยไฟแล้วชิบหายแล้วมีคนมาปะไม่มีครับไม่มีเหลือกี่คนอะ3คนนะ3คนอีกคนนึงไปไหนวะเฮ้ยอีกคนนึงไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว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 อีกคนนึงหายไปไหนแม่งเอ้ยเดี๋ยวนะผมเสียเปรียบมันผมเสียเปรียบจัดผมเสียเปรียบจัด ไม่ โอ้ยมันตามเรื่อยๆเลย โอเคโอเคโอเคโอ้โหเลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือเท่าไหร่วะ6 heart โอเคนะไม่เป็นไรโอ้แม่เมื่อกี้แบบมันเสียเปรียบอะอีกตัวนึงหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไงมันไม่ได้เดินมานะครับผมก็เลยโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยอ่ะมาดูกันว่าคู่นี้จะใครจะชนะนะครับสำหรับ คุณโย SC นะครับกับคุณชาเอ็กชาซีนะฮะชาซีอะไรเนี่ยเลเซอร์นะฮะโอเคครับผมเป็นคุณชาซีเลเซอร์ชนะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้อ่ะนี่คือการ test กล้องนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอย่างนั้นเราก็ได้ที่3นะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะอ่ะก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ2 kill ไปหลอมๆนะฮะอันนี้โอ้โหเลเซอร์ ชาซีเลเซอร์9 kill โอ้โหโอเคครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย